จบแล้วแม่แตงโมถอนฟ้องคดีฆาตกรรมแก๊งเรือสปีดโบ๊ทเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุดเพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้อัปเดตว่านางภนิดา ศิริยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้ยื่นถอนฟ้องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะยื่นฟ้องผู้ต้องหาคนบนเรือต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ในความผิดคดีอาญารวม 8 มาตราเป็นคดีฆาตกรรมโดยนางภนิดาได้ยื่นถอนฟ้องออกจากศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วและศาลได้ยกเลิกนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ 20 กรกฎาคมแล้วเช่นกันในขณะที่นายอัจฉริยะยอมรับว่าแม่ของแตงโมไปยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตกรรมที่ศาลแล้วจากนี้ไปก็ถือว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วพร้อมระบุว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วในส่วนของคดีแตงโมจากนี้ไปก็คงยังเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นๆต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ